สอนวาดโปชัคโกะจากซานริโอ by ยูกิมิสะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากวาดหัวก่อนค่ะ ขีดเส้นโค้งขึ้นไปแบบนี้ จากนั้นวาดแก้มนะคะ โค้งเข้าหากันแบบนี้ค่ะ ใส่ตัวที่เป็นขนนะคะ สามเส้นข้างบน จากนั้นวาดหูนะคะ เรียวๆยาวๆมาแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่ดวงตาและจมูกนะคะ ทีนี้ก็จะมาวาดเสื้อนะคะ วาด อ่า โค้งแบบนี้ค่ะ แล้วก็ขีดมาแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะทำเป็นเสื้อยืดแขนสั้นนะคะ จะมีพุงหน่อยนะคะ เป็นสุนัขตัวอวบๆหน่อยเนาะ วาดแขนออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็แขนอีกข้างจะอยู่แบบนี้นะคะ โอเค จากนั้นก็วาดขาค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวขอแก้ให้ อ่า โค้งๆแบบนี้นะคะ จากนั้นก็วาดขาหลัง แล้วก็วาดหางโผล่ขึ้นไปแบบนี้ค่ะ ขีดสองเส้นตรงหาง จากนั้นขีดตรงเส้นตรงแขนนะคะ เราจะตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกสีดำนะคะ สำหรับใครไม่มีใช้เป็นปากกาหมึกซึมได้นะคะ ก็ความพิเศษคือเส้นมันจะไม่จรดกันทั้งหมดนะ ดูสังเกตดีๆนะคะ ที่ครูพี่เพื่อนวาดเนาะ เนี่ยค่ะ เป็นสุนัขตัวสีขาวอวบๆ หูสีดำนะคะ ไม่มีปากนะ เป็นการ์ตูนตามแบบฉบับของ Sanrio คล้ายๆ Hello Kitty อะค่ะ แล้วก็ตรงหู เรียวๆยาวๆมาแบบนี้ เจ้าตัวนี้มันยืนสองขาได้ค่ะ ลบทำความสะอาดเส้นร่างให้หมดเลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะถมดำที่ใบหูนะคะ ก่อนจะแยกย้ายกันไประบายสีจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โปชัคโกะของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะ